ครับวันนี้ก็คือคิมเบอรี่
ทำไมทำไม
นางเอกใจดีครับเอารองเท้าตัวเองสุดรักสุดหวงเพิ่งซื้อมาใหม่เอามาเข้าฉาก
เออ เออ เฮ้ยเหรอ
ใช่ฮะ
ต้องสวยแน่นอน
ใช่จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยครับ
เออเอาสิเอาสิ แล้วไง
ครับก็นี่ครับเรื่องมีอยู่ว่านะครับฉากนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ย
เออ
ทางทีมงานบอกว่าเขาจะให้ขับรถสปอร์ตมารับแต่ว่าพระเอกดันขับบิ๊กไบค์มารับ
อ๋อเปลี่ยนมอไซค์
เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์คิมเบอร์รี่ก็เลยเอารองเท้าสุดสวยของตัวเองเนี่ยมาแต่ว่า
อ่า เออ
มันก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น
ยังไงยังไงเออเออตอนนี้
คุณคอยดูครับนี่ครับพอขึ้นไปแล้ว
ยังดีอยู่ขึ้นปุ๊บ
ฮึบ
ฮึบ
กำลังจะไป
อ๋ออันนั้นมีเปลี่ยนขาเออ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 
ดูเกร็งมากเกร็งมากดูเปลี่ยนขาปุ๊บ ตอนจะลงในปัญหา
เออยังไงยังไง
ปุ๊บดูนางรีบตรวจเช็คอึ๊บยกเท้าขึ้นมาแล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเพชรครับเพชร
เฮ้ย เฮ้ยนางร้องเลย
เอ๊ะ
เออ
เพชรหายไป
เพชรหาย
แล้วดูน้องทำอะไรโอ้โหวิ่ง
วิ่งว่ะ คิมเบอร์รี่วิ่งไปหาเพชรเหรอ
หาเพชรวิ่งหาเพชร
อ๋อคือเพชรเนี่ยมันติดอยู่ตรงใต้รองเท้า
ใช่ครับ
อ๋อมันหายไปเม็ดหนึ่ง
หายไปเม็ดหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ก้มหากันใหญ่
เฮ้ยหาใหญ่เลยเฮ้ย
ไปหาใต้โฟมผมไม่เข้าใจว่าขี่บิ๊กไบค์มาตั้งไกลไปหาใต้โฟม
โอ้ยนางบ่นใหญ่เลยอ่ะเข้าใจเลยอ่ะโอ้ยฟังเสียงนางสิ
แบบว่าพอขึ้นมาปุ๊บแล้วมันแฟดอะค่ะ ใช่เพชรก็เลยหลุดเลย
เป็นของจริงใช่ไหมครับ
อะไร
เพชรนะครับ
เพชรเอาไม่จริงบ้าเหรอ เพชรแต่ว่ามันเป็นเพชร
มีคุณค่าแก่ใจ
ที่มันวิ้งมากเลยอะซึ่งมันหายาก
วิ่งมาก
นั่งมอเตอร์ไซค์กังวลไหมเนี่ยว่าจะรอดไม่รอด
ไม่เป็นไรแค่นิดเดียวเองอะค่ะ เราทำได้เพื่อเพียงชายคนเดียวไม่ใช่ผู้พิเศษ เพชรก็หายเพชรเจ็บกว่า เพชรก็หายเพชรเจ็บกว่า
นางดิฉันว่านะเสียงนี้น่าจะไปถึงแอนทองประสมที่เป็นผู้จัดนะคะคุณ นักแสดงเอาเพชรเอารองเท้าเพชรมาเข้าฉากเพชรหายไปแอนคะคุณควรจะ ปันคู่ใหม่ให้คิมเบอร์รี่นะคะคุณ ไม่ได้ยุแยงนะคะจัดไปเลยค่ะคุณคะ